ทุกคนรู้จักคุณบีทูตสื่อวิญญาณใช่ปะแล้วเวลาคุณบีเขาเตือนอะไรแต่ละเรื่องแต่ละราวนะฉันแล้วแบบขนลุกจ้าแล้วพวกเธอได้เห็นคลิปนี้ยัง คลิปที่เขาเตือนเกี่ยวกับปี หกแปดอะปีนี้อะ
เรื่องที่ยังไม่พูดที่ไหนก็คือ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หลังจากปีหน้าเป็นต้นไป นี่คือวิกฤตต่อไปนี้จะมีโรคมาใหม่ๆเรื่อยๆนี่จะเป็นขาขึ้นแล้วขาขึ้นของโรคหนึ่งคือโรคระบบทางเดินหายใจ
ครับ
มาแน่นอนแล้วจะมาหนักขึ้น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 เรื่อยๆ
เอาจริงๆ พวกเธอสังเกตไหมว่าหลังๆอะเวลาเราหรือว่าคนในครอบครัวแบบป่วยหวัดหรือว่าไอหรือว่าจามเนี่ยมันจะหายช้า แล้วมันจะหายช้าแบบงงๆอะแบบเฮ้ยทำไมไอติดต่อกันแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์ไม่หายสักทีจามติดต่อกันนานมากแบบไม่หายสักทีพวกเธออย่าหาว่าฉันตื่นตระหนกนะแต่ว่าบอกเลยว่าฉันก็คือเตรียมตัวแล้วจ้ะทั้งแมสแล้วก็ทั้งพวกสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคด้วย และนี่เลยตัวนี้พี่บีก็ใช้นะคะสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค Maxp Germ Killer ของเขาผ่านมาตรฐาน อย.จากกระทรวงสาธารณสุข แล้วของเขามีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าพวกมีภูมิต่ำนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุทั้งคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะ ก็คือใช้ได้สบายหายห่วงเลย แถมสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ตัวสเปรย์ Maxp เองเนี่ยนะคะพอลองใช้แล้วมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของชาเขียวค่ะ คือแบบละมุนตุ้นมาก ไม่อัดก๊าซไม่ติดไฟแล้วก็ปลอดภัยด้วย และในหนึ่งขวดสเปรย์นะคะ เธอจะได้น้ำยาแบบเต็มขวดเลย คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แถมเขายังมีแบบขวดเติมด้วย เพราะว่าจะช่วยลดปริมาณขยะนะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้แบบ go green กันไปอีก เลิศปะล่า